สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ไหนเอ่ยนะครับ
ตอนนี้มันเปิดคลิปอยู่นะ
<laughs> สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอวะ
ผมคิดว่ามันตายห่าไปแล้วนะครับทุกคน
โอ้ตอนนี้ไปหลงหัวเป่าหัวปั๊มอยู่ในจังหวัดนครพนมครับ หาทางกลับบ่พ้อครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา หาเพื่อนนะครับหนึ่งโอเปร่านะครับ
สวัสดีครับ
นี่ แต่ว่าบ้านหลังนี้เหมาะในการถ่ายคลิปเลย
ข้างบ้านของโอ้ยของข้าเจ้าของเพิ่นจังหน่อยขึ้นไปมันหึมนะ
เออ
มันหึงเลยไหม
<laughs> บ่เสีย
เออดีๆมันก็พังแล้วแหละ
โอ้สามล้อ
เห็นบอก
ฮ่ามึง
บาฮาเล่ดาวิสันได้น่ะ
นี่ของแท้นี่ของแท้นี่ครับ โอ้ของแท้เด้อนี่นะ มา ไปกับพี่ไหมน้อง เดี๋ยวพาไป นี่
เออเจ้าหน่อยมันฟังฮักลงเอา
ฮาร์เลย์ <laughs> ทางหำพอดีเนาะโอ้ ในการครับ
ครับตอนนี้วินต้นสนใจฮาเล่นะครับ
โอ้ยในการเด้อนี่นะของแท้นี่ครับ <laughs> ไปเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันนะขี่ฮาร์เลย์นะครับไปจีบสาว เพื่อนๆคิดว่าเขาจะสนใจผมไหมนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มาหาเพื่อนนะครับ ที่ มาน้ำก่ำหมู่3เนาะจังหวัดอำเภอท่าพนมนะครับ นี่หนึ่งโอเปร่าเนี่ยคนนี้มันชอบกวนหน่อยๆ
<laughs> วันนี้
<laughs> ฮากระตื่นด้วยนี่เนาะ
เราตื่น
เออ วันนี้สิไปใส่ไงมันนี้
เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเดี๋ยวสิสัมภาษณ์วินต้นผ่านฮาร์เลย์นะครับ
เออ โอเคอ่ะ
เป็นยังไงคือไป แบบทำไม ไปติดหัวปักหัวปั๊มที่นครเขามีอะไรดีครับ
โอ้มีของดีเยอะแยะเลยครับ
แม่นว่า
พอดีสงสัยสิ
ไง
เป็นเด็กเดอะคอนนั่นแหละ
อ๋อนครพนมเมืองน่าเที่ยวนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนมาเที่ยวดู
ใช่ครับ โอ้มีหม่องเที่ยวหลายพี่น้องมีหม่องงามๆครับ
ขนาดวินต้นไปวินต้นยังโมอยากมานะ
แม่นผู้ใดอยากมาอยู่นครพนมก็มาเลยครับ อากาศก็ดีหม่องเที่ยวก็หลายนะครับหม่องงามๆก็หลาย
โอ้โหผ่านฮาร์เลย์นะครับ
แน่มันสัมภาษณ์ <laughs> ผ่านฮาร์เลย์นะครับ
เราสัมภาษณ์ผ่านฮาร์เลย์ครับ
เออ
โอ้ เอาแนะนำหน่อยไหมอยู่นครมัน
ก็มีลาน พญาศรีสัตนคราชผมไปเปิดหมวกนะครับ หลายเมื่ออยู่ไปรอบบางอย่างนี่แล้วก็ได้เจอน้องๆแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังไปรอบนี้ผมได้พินมาพร้อม โตน
โอ้เห็นอยู่เนาะตอนนั้นนะ
ได้พินมา1 ตัวแล้วก็
ไปเที่ยวนั้นนะ
เขาสอนให้ด้วยนะครับสอนให้เล่นพินด้วยเล่นได้1เพลงแล้วนะครับ
เปิดหมวกแถวร้านพญานาคกันหรอวะ
แมน
เออเคยเห็นอยู่สนะ
เปิดหมวกเทวราชพญานาคนะครับ
เออเด่นพินนะ
เออ
ลำโพงน้อยๆนะเออมีตุ๊กตาเต้นอยู่นะ
แมน เออ
เออแม่นนะ
<laughs>
ครับ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาไปลงแอปแดงด้วยนะครับนะ
ถนนคนเดินนครพนมก็ น่าเที่ยวนะครับอยากให้ทุกคนมาลองไปดู
ต้องได้มาลองดูครับ
วินต้นไปแล้วยังไม่อยากกลับมาเลยครับ
แมนบ่อยากกลับครับ
ทิ้งอำเภอธาตุแล้ว
นั่งอยู่บันไดนี้ได้บ่
โอ้ยบ้า
โอ้ยได้การขนาดเลยครับ
บ้าน
เออ
อันนี้คือ
คะแนนขึ้นไปนี่ก็ยันหึ่มเลยนะครับเมื่อกี้ผม
อันนี้คือบ้านยายแต่ว่าแกเสียไปแล้วนะครับ
เป็น เออขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเด้อนะครับ
ลูกหลานเพิ่นบอกมาอยู่ต่อก็เลยปล่อย
แต่ว่า
ทิ้งไว้
โอ้ บ้านเลขที่53ด้วยครับนี่ เห็นบ่
อืม
นี่เด้อครับ ผู้ใดมักแนวใดก็เอาแนวนั้นแหละครับ
ก็วันนี้ผมก็ได้สัมภาษณ์วินต้น TikTok แล้ว
มันคือสัมภาษณ์กูหน่อยแถมมีหยังอยากถามถามมาเลย สงสัยในอะไรสงสัยอะไรในหัวไหม <laughs> ถามมาเลยครับ
สงสัยเขาติดใจสาวนครพนมครับ ก็เลยไม่อยากกลับมาอำเภอธาตุแล้ว
สาวนครพนมเป็นแต่คนที่สวยหลายคนมากเลยนะครับ
อืม
จริงๆนะมีแต่คนน่ารักน่ารักแล้วก็ใจดีด้วยนะครับ
อืม
เออ สาวๆคนไหน
ไปเด่นนครพนมกับน้องบอ
เออเดี๋ยว
อยากให้
ผมอาจไม่แน่นะผมอาจจะได้เป็นเขยนครพนมนะครับ
อืม
หลงฮักเจ้าแล้ว
แบบใน MV เลย ใน MV หลงฮักเจ้าแล้วเลย
หลงฮักเจ้าแล้วนะครับ
เออ
ไม่แน่ไม่แน่
ฝากทุกคนไปฟังดูอีกรอบนะ
เออ มาถ่ายนี่ถ่ายอย่างนี้เออ
เอาเหรอ
กดลงจากอ้วนๆมันจะผอมลงเออ
เอาเฮ้ย กูบ่ได้อ้วนได้นี่นะ
<laughs> อ้วนๆมันจะผอมลงนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ วันนี้ผมจะเอากีตาร์นะครับ ไปมอบให้เด็กน้อยเด็กนักเรียนนะครับ
อืม
เป็นตัวที่ผมซื้อมารีวิวนะครับ ก็บอกว่าจะให้ตั้งนานแล้วล่ะนะครับ
เออ
เออ ก็ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับนี่ไอ้พุงใหญ่ๆนะครับโคตรฝืด
เออโคตรฝืด
ช่องอะไรนะ
ช่องโคตรฝืดครับ
ช่
YouTube นะครับ YouTube
องโคตรฝืดนะครับ
แล้วก็อะไรนะTikTok
หามว่าอยู่
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ยังไม่เป็นยังเดี๋ยวไปตัดออกกันละ
อ๋อ อ๋อ ฝากในแอปแดงด้วยนะครับ
สีแดงสีแดงนะครับเรารู้กันอยู่ว่าสีแดงคืออะไรนะครับ
อ่า
สีแดงก็คือ นะครับ เสื้อ
เอาฝากปิดคลิปฝากปิดคลิปนะ
ก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนหนึ่งโอเปร่าด้วยนะครับมันอาจจะกวนตีนนิดนึงแต่ว่าก็ทนหน่อยนะครับ
<laughs>
มุกนะโคตรฝืดนะฝืดจริง ๆ นะครับ บอก
เออมุกนะโคตรฝืด
ฝืดมากๆถ้าอยากดูมุกฝืดๆนะไปดูที่นี่นะครับ
ครับ
มีที่เดียวนะครับ
เออว้าวดีปานวินต้น TikTok อันนี้นะครับ โอ้ยมืออาชีพเนาะ
ไม่
ผมมือสมัครเล่นนะครับ
โอ้ยตะกี้มันก็เป็นเรื่องวันนี้นี่ออกกล้องไอ้อายคือยังบุกล้าเขาแนมกล้อง แต่ทุกวันนี้พูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ
เออวินต้นTikTok พาผมทำนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหนึ่งโอเปร่านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องบ่าวเบียร์ด้วยนะครับบ่าวเบียร์ท่านหนุ่มแล้วก็จันหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยว bye bye พร้อมกันเลย
<laughs>